เรียนท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ และผู้ทรงเกียรติและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมุทรปราการ จัดให้มีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และคณะกรรมการการเลือกตั้งมีมติเห็นชอบผลการเลือกตั้ง ตั้งแต่วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันเป็นผลให้ดิฉันเข้าดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ แก้ไขเพิ่มเติมวงเล็บฉบับที่ สาม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มาตรา สามสิบห้า ดิฉันขอขอบคุณท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ที่ได้เรียกประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ แก้ไขเพิ่มเติมวงเล็บฉบับที่ สาม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มาตรา สามสิบห้าทับสี่ วรรคแรก บัญญัติให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแถลงนโยบายต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยไม่มีการลงมติ ภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่วันประกาศผลการเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และขอขอบคุณท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ และทางผู้เข้าร่วมประชุม ที่เข้ารับฟังการแถลงนโยบายในวันนี้ รวมถึงพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการ ที่จะได้รับเอกสารเผยแพร่คำแถลงนโยบายนี้ในโอกาสต่อไป ท่านประธานสภาและท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ในฐานะหัวหน้าฝ่ายบริการองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ดิฉันจะยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และคำนึงถึงบทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปัจจุบัน และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นรากฐานสำคัญในการบริหารงาน ในวาระสมัยแรกนี้ ดิฉันมีแนวนโยบายประกอบคำแถลงตามกรอบยุทธศาสตร์รวม เจ็ด ด้าน เพื่อพัฒนาและสานงานต่อให้แล้วเสร็จให้สมุทรปราการก้าวหน้าต่อไป จากการที่ดิฉันได้ศึกษา ปรึกษาท่านผู้เชี่ยวชาญ และจากการรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะของพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการ ดิฉันจึงนำมาปรับเป็นนโยบายที่จะเร่งดำเนินการระยะสั้น ให้เป็นเป็นที่ประจักษ์ในเวลา หก เดือนถึง หนึ่ง ปีดังนี้ หนึ่ง นโยบายการพัฒนาด้านการพัฒนาท้องถิ่น หนึ่งจุดหนึ่ง สนับสนุนและพัฒนาโครงการสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ของจังหวัด ที่คาบเกี่ยวต่อเนื่องหลายพื้นที่ขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ให้ชาวสมุทรปราการได้ประโยชน์สูงสุด หนึ่งจุดสอง สนับสนุนและผลักดันระบบขนส่งมวลชน เชื่อมต่อจากบางปูสู่ภาคตะวันออก และภาคกลางที่มีพื้นที่เชื่อมต่อกัน หนึ่งจุดสาม ประสานการจัดทำแผนพัฒนาขององค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยคำนึงถึงการพัฒนาจังหวัดสมุทรปราการในอนาคต หนึ่งจุดสี่ สนับสนุนและปรับภูมิทัศน์ถนนฟุตบาทให้ได้มาตรฐาน มีความสวยงาม และเป็นระเบียบเรียบร้อย หนึ่งจุดห้า ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณเกาะกลางถนนสายหลักในจังหวัดสมุทรปราการ และพื้นที่สาธารณประโยชน์ให้มีความสวยงาม เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ของจังหวัดสมุทรปราการและแก้ไขปัญหาด้านมลพิษ หนึ่งจุดหก วางระบบผังเมืองรวม เพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนราชการ ใช้เป็นแนวทางในการสร้างและพัฒนาเมือง หนึ่งจุดเจ็ด เร่งรัดสานต่อด้านโครงสร้างพื้นฐานในการเดินทางสะดวก ด้วยระบบรถไฟฟ้าแทรม วงเล็บรางเบา ระบบไฟฟ้ารางเดี่ยวทางเดินสกายวอล์ก กระเช้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อเป็นการย่นระยะเวลาการเดินทางและส่งเสริมการท่องเที่ยว สอง นโยบายการพัฒนาด้านการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สองจุดหนึ่ง ให้บุตรหลานได้มีโอกาสได้เรียนมากขึ้น และเรียนได้มาตรฐานที่สุด สองจุดสอง สนับสนุนและแก้ไขปัญหาขาดแคลนครูและบุคลากรทางการศึกษา สองจุดสาม ส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมพิเศษให้แก่โรงเรียน เพื่อพัฒนาศักยภาพและคุณภาพในการเรียนการสอนให้เป็นคนดีมีระเบียบวินัย มีคุณธรรม รักชาติ ศาสน์กษัตริย์ สองจุดสี่ ส่งเสริมการใช้สื่อและเทคโนโลยีสมัยใหม่ในการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน สองจุดห้า สนับสนุนและร่วมกันพัฒนาการเรียนรู้สู่หลักสูตรนานาชาติ สองจุดหก จัดให้มีสถานศึกษาในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ สองจุดเจ็ด ส่งเสริมการเรียนการสอนดนตรีที่ทันสมัยและมีมาตรฐาน สองจุดแปด ส่งเสริมการกีฬาและนันทนาการจัดให้มีสนามกีฬาประจำจังหวัดสมุทรปราการที่ได้มาตรฐาน สองจุดเก้า ส่งเสริมสนับสนุนฟื้นฟูบูรณะอนุรักษ์วัดและสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ แหล่งโบราณสถาน โบราณวัตถุที่สำคัญของจังหวัดสมุทรปราการ สองจุดสิบ ส่งเสริมสนับสนุนการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นให้แพร่หลายและเป็นที่รู้จักกันทั่วไป สาม นโยบายการพัฒนาด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต การจัดระเบียบชุมชน การรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม สามจุดหนึ่ง ส่งเสริมการดำเนินงานด้านสาธารณสุขมูลฐาน และสุขภาวะอย่างมีคุณภาพ สามจุดสอง สนับสนุนส่งเสริมการดำเนินงานของอสม โดยเพิ่มเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์เพื่อให้มีขีดความสามารถให้การบริการอย่างทั่วถึง สามจุดสาม ส่งเสริมในการป้องกันแก้ไขปราบปรามยาเสพติด ตลอดจนการบำบัดฟื้นฟูและการป้องกันโรคติดต่อ สามจุดสี่ จัดให้มีสถานพยาบาลในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ สามจุดห้า สนับสนุนส่งเสริมให้มีระบบรักษาความสงบเรียบร้อย การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เพื่อให้ประชาชนมั่นใจและเชื่อมั่นในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สามจุดหก จัดให้มีสถานสงเคราะห์สัตว์ วงเล็บศูนย์พักพิงสุนัขจรจัด เพื่อลดผลกระทบทางด้านสาธารณสุข ในการป้องกันและควบคุมพาหะที่ก่อให้เกิดโรคพิษสุนัขบ้าและโรคติดต่ออื่นๆ สามจุดเจ็ด สนับสนุนงบประมาณในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตลอดจนชุมชน อปพร เพื่อให้ปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของประชาชนให้มีประสิทธิภาพยั่งยืน สามจุดแปด สนับสนุนส่งเสริมให้มีการติดตั้งระบบเตือนภัยชุมชน และจัดให้มีระบบไฟฟ้าแสงสว่างอย่างทั่วถึง เพื่อคุณภาพชีวิตความปลอดภัยของประชาชนสู่มาตรฐานเมืองทันสมัย สี่ นโยบายการพัฒนาด้านเศรษฐกิจนำรายได้สู่จังหวัดเพิ่มรายได้ให้ประชาชน สี่จุดหนึ่ง สนับสนุนส่งเสริมลดต้นทุนการผลิต เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ สี่จุดสอง เร่งรัดสานต่อตลาดเชิงท่องเที่ยวเพื่อเป็นช่องทางเพิ่มรายได้แก่ประชาชน สี่จุดสาม สนับสนุนส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มผลิตภัณฑ์ชุมชน จัดให้มีศูนย์เรียนรู้และแปรรูปปลาสลิดของกลุ่มจังหวัดภาคกลาง จัดให้มีตลาดและศูนย์กระจายผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นและสินค้าโอท็อป สี่จุดสี่ จัดระเบียบการคมนาคมขนส่งและระบบกระจายสินค้าเชื่อมโยงกัน สี่จุดห้า สนับสนุนส่งเสริมให้ชุมชนมีการรวมกลุ่มในรูปแบบสหกรณ์และกลุ่มอาชีพ สี่จุดหก ร่วมมือสนับสนุนหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการทุกรูปแบบ เพื่อให้จังหวัดสมุทรปราการเป็นศูนย์ธุรกิจการท่องเที่ยว การค้า การลงทุน การอุตสาหกรรม โดยจัดตั้งศูนย์ธุรกิจภูมิภาคสมุทรปราการ มีจุดหมายให้นักธุรกิจสามารถติดต่อและเจรจาทางการค้าได้โดยตรง และ สี่จุดเจ็ด ส่งเสริมอาชีพการปลูกพืชเศรษฐกิจและพัฒนาการประมงให้เป็นศูนย์การค้าและการลงทุนที่เหมาะสม นโยบายการพัฒนาข้อที่ ห้า ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ห้าจุดหนึ่ง เร่งรัดสานต่อการก่อสร้างและปรับปรุงระบบป้องกันน้ำท่วม เสริมแนวธรรมชาติป่าชายเลนผสมผสานกับระบบเขื่อนแบบใหม่ ห้าจุดสอง ป้องกันฟื้นฟูแม่น้ำลำคลองและอนุรักษ์ป่าชายเลนให้เป็นเมืองสะอาด สวยงาม เชื่อมโยงเป็นแหล่งท่องเที่ยว ห้าจุดสาม สนับสนุนเสริมสร้างและปลูกจิตสำนึกของประชาชน เยาวชนในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อการใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างยั่งยืน ห้าจุดสี่ ส่งเสริมการสร้างและทำนุบำรุงสวนสาธารณะและสวนสุขภาพ ให้มีสภาพน่ารื่นรมย์ น่าพักผ่อนและน่าท่องเที่ยว ห้าจุดห้า บำบัดและฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของจังหวัดสมุทรปราการ ห้าจุดหก สนับสนุนให้มีเครื่องมือเครื่องใช้และกิจกรรมในการควบคุมการจำกัดมลพิษและมลภาวะปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพอนามัยและคุณภาพชีวิตของประชาชน ห้าจุดเจ็ด สนับสนุนส่งเสริมให้มีการสร้างโรงกำจัดขยะอย่างถูกต้องตามวิชาการและสุขอนามัย ห้าจุดแปด สนับสนุนและรณรงค์กิจกรรมในการแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนและส่งเสริมการประหยัดพลังงาน หก นโยบายการพัฒนาด้านการท่องเที่ยว หกจุดหนึ่ง สนับสนุนส่งเสริมและการท่องเที่ยวทุกรูปแบบ ทั้งการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ การท่องเที่ยวเชิงเกษตรกรรม เป็นต้น หกจุดสอง พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรปราการ ให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ หกจุดสาม พัฒนาชายฝั่งเลียบอ่าวไทย เป็นลานพักผ่อนเลียบอ่าวไทย และเป็นศูนย์อาหารทะเลเลียบอ่าวไทย หกจุดสี่ สนับสนุนเร่งรัดสานต่อ การก่อสร้างอุทยานการเรียนรู้หอชมเมือง และอ่าวไทย เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เมืองสมุทรปราการ ให้สามารถรองรับนักท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสมุทรปราการ รวมทั้งเป็นศูนย์ข้อมูลของจังหวัดสมุทรปราการ ในด้านการพัฒนาความเป็นอยู่ของเมือง และสถานที่ชมทิวทัศน์ของเมือง หกจุดห้า ปรับปรุงขยายระบบสาธารณูปโภค สาธารณูปการให้ทั่วถึง เพื่อรองรับการท่องเที่ยวให้เกิดความเชื่อมโยงกัน นโยบายการพัฒนาด้านการเมืองการบริหาร เจ็ดจุดหนึ่ง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมภาคประชาชน ภาคประชาคม ในการบริหารงานให้มีส่วนร่วมในการตรวจสอบ ติดตามประเมินผล การปฏิบัติงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ เจ็ดจุดสอง พัฒนาข้าราชการ พนักงานและลูกจ้าง ให้มีความรู้ ทักษะ และประสบการณ์ในการทำงานอย่างมืออาชีพ และเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ให้มีความตระหนักในหน้าที่ ในความเป็นข้าราชการ พนักงาน และลูกจ้าง เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดี เจ็ดจุดสาม นำหลักธรรมาภิบาลมาถือปฏิบัติในการบริหารงานบุคคล เพื่อให้องค์กรมีความโปร่งใสตรวจสอบได้ เจ็ดจุดสี่ สร้างและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคส่วนต่างๆในการพัฒนาท้องถิ่น เกิดเป็นเครือข่ายความร่วมมือ ตลอดจนประสานการจัดทำแผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ขององค์กรปกครองท้องถิ่นในจังหวัดสมุทรปราการ ให้สามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนและสนองความต้องการของประชาชนในจังหวัดสมุทรปราการได้อย่างมีประสิทธิภาพ เจ็ดจุดห้า สนับสนุนส่งเสริมเพิ่มประสิทธิภาพในการประสานงาน ในการทำงานกับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด สมาชิกสภาท้องถิ่น ตลอดจนผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้านในการพัฒนาท้องถิ่น เพื่อให้การพัฒนาเสมอภาคทั่วถึงทุกพื้นที่ทุกชุมชน เจ็ดจุดหก ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้างประจำ ให้มีทักษะและประสบการณ์การบริหารงานด้านการเมือง การปกครอง และการพัฒนา เจ็ดจุดเจ็ด ส่งเสริมการมีส่วนร่วมและการทำงานทางการเมืองของประชาชน เยาวชนและกลุ่มองค์กรต่างๆ ตามหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข เจ็ดจุดแปด ส่งเสริมจัดหาและปรับปรุงพัฒนาวัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้และสถานที่ปฏิบัติงานให้ได้มาตรฐานและเพียงพอต่อการทำงานขององค์กร ท่านประธานสภาและท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ นโยบายที่ดิฉันแถลงที่ประชุมนี้จะดำเนินการตามกรอบอำนาจและหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนกระจายอำนาจให้แก่องค์การบริหารปกครองส่วนท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ แก้ไขเพิ่มเติมวงเล็บฉบับที่สาม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ประกาศคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เรื่องกำหนดอำนาจและหน้าที่ในการจัดระบบบริการสาธารณะขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ลงวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ประกาศคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เรื่องหลักเกณฑ์การสนับสนุนขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบล ในการให้บริการสาธารณะลงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตลอดจนกฎหมายอื่นๆ ที่เกี่ยวข้อง แนวนโยบายทั้งเจ็ดด้าน และนโยบายที่เร่งด่วนที่ดิฉันเสนอนี้จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องชาวสมุทรปราการอย่างแท้จริง ดิฉันมีความตั้งใจเช่นนั้น และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะได้รับความร่วมมือจากทุกๆท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนข้าราชการ เพื่อให้จังหวัดสมุทรปราการบ้านของเราพัฒนาก้าวต่อไปค่ะ ท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ และท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ และผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกๆท่าน การทำงานของดิฉันในวาระแรก ใน สี่ ปีนี้ ดิฉันมีความปรารถนาดี นั่นคือความตั้งใจ ความตั้งใจจริง และความจริงใจและปรารถนาดี และทำงานเพื่อพี่น้องชาวสมุทรปราการทุกคน เข้าถึงทุกชุมชนอย่างเสมอภาค นั่นคือเป้าหมายที่สำคัญ ขอขอบพระคุณอย่างสูง นางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ
ครับ